ตำบักหุ่งจ้า เด้อตำบักหุ่งนำกันเด้ อย่างไปโลดเนาะ ย่าวไปตั้งแต่ ใส่บักพริก <coughs> บักพริกทีละ ตำบักเผ็ดคักเลยเด้นี่พวก ตำแหลกหลายเนาะ เปรี้ยวหวานนะคะรส อันนี้ใส่น้ำตาลปี๊บกัน <coughs> ใส่น้ำตาลปี๊บแห้งเป็นก้อนก้อนอยู่นี่ มันเห็นซ้ำบ่พี่น้องเอ้ย มองเห็นบ่ <coughs> มีดว่างอยู่ทั่วที เปรี้ยวหวานเนาะค่ะ หลงชอบตำเปรี้ยวหวาน ใส่รสสองหน่วยไปเลยเนาะ บีบน้ำมะนาว อืม เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานอ่ะ อืม ใส่ชูรสนะคะ ชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่คือภาพอัน <laughs> ถือว่าโอ้ยกินคัก พ่อใหญ่สู้น้องยาม พ่อใหญ่สู้เพิ่นว่า ใส่บ่รู้นะเปลี่ยนน้ำปลาร้าฝาสีนี่มันเป็นจังไดบุนี่ อาจสิเค็มเนาะ บ่รู้ลองเบิ่งกัน ตามจักหน่อยกัน เปรี้ยวหวานนะ ตามอีกแล้วมีไงกะหลง แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ วันวันสั่งจะกินแล้วกะหลงก็ได้ วันวันสั่งจะกิน ใส่ตอนมันเนาะมันเนาะ ใส่เส้นมะละกอ ตำมะคกใหญ่ด้วยนี่ คือจากแม่บะฮุ่งสองหน่วยล่ะค่ะ สองหน่วยตำหมดเลยเนาะ จั่วจั่วจั่ว โอ้หอม หอมเลย หอมกลิ่น ปลาร้า ปื๊ดพี่น้อง เป็นไดจะแซ่บบ่ มาเด้อมาเด้อ ซิมกันนะ ปลายังบ่เปรี้ยวอยู่ บ่เปรี้ยว รสชาติโอเคแล้ว แต่ถ้าเราใส่เปรี้ยวอีกนิดนึง ใส่มะนาวอีกนิดนึง มะนาวไล่ผลละมะนาวเนาะ หน้านี้มะนาวเยอะ มะนาวถูก โอเคนะคะ เรียบร้อยค่ะ แซ่บคัก แตกซะละ ยั่วยั่วยั่ว <laughs> ขอโทษเด้อ กระหลงลืมเบิง เห็นหอด เกิดบ้างทะเล เรียบร้อยนะคะ อร่อยมากเลย มาเด้อกินคนเดียวได้สิกินเบิด เอิ้นผู้ใดมากินเป็นหมู่เนาะ มาค่ะ ตัวแซ่บบ่ เด้อมาเด้อ อืม อร่อย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณเด้อจากการรับชมเนาะแซ่บๆบ่จ้าแซ่บๆนำกันเด้อ